สวัสดีปีใหม่มิตรรักแฟนเพจ AB Premium Motor นะครับ ขอบคุณทุก Subscribe นะครับ แล้วก็ขอบคุณไลค์ทุกไลค์ที่ติดตาม AB Premium Motor นะครับ ปีนี้ปีใหม่ปีมังกรนะครับ ไม่ซื้อปีนี้จะปีซื้อปีไหน และที่สำคัญเนี่ยนะ รถมือ 2 ช่วงนี้เนี่ยใครซื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ราคาเนี่ยมันต่ำกว่าความเป็นจริง อันนี้ในฐานะผู้ประกอบการแบบผมเนี่ยนะครับ ผมไม่เคยเห็นรถมือ 2 ที่เป็นรถแบบ luxury หรือว่ารถเบนซ์รถ BM รถหรูเนี่ยราคาตกขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่จังหวะที่ต้องเข้าซื้อต้องช้อนซื้อและคุ้มมากๆ ที่เราเนี่ย มีราคาที่คุ้มๆเยอะมากเนี่ยผมพาไปดูนะ มาดู Toyota Alphard นะครับ รุ่นไฮบริดนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ขับเคลื่อน4ล้อ สีขาวรถมือเดียว ป้ายแดง คันนี้น่าจะปี 2021 ใช่ไหมครับ ปีเนี่ยใหม่นะครับ แล้วก็สภาพเนี่ย service ค่อนข้างถึงปี 2018 ผมจำผิดต้องขออภัย ปี 2018 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ราคาคันนี้ตอนนี้อยู่ที่ 2,590,000 บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นถือว่าถูกมากๆ ที่อื่นเนี่ยขายกัน 27 28 นะครับ มีไล่ไปเรื่อยเลยอยู่ที่สภาพแต่คันนี้ผมแนะนำเลยว่าถูกมากสภาพ ยางเยิงอะไรนี่ใหม่หมดเลย รายละเอียดก็อยู่ในคลิปเข้าไปกดดูได้นะครับ ในคลิปเราจะมีลงไว้หมดเลยอ่ะมาดูคันต่อไป คันนี้ก็คุ้มราคาเนี่ย4 ล้านกว่าบาท ผมบอกเลยป้ายแดงตอนเปิดตัวนะ X7 เครื่องดีเซล6 ล้าน 3นะครับ ไปดูในใบได้เลยนะครับ คันนี้เนี่ย6 ล้าน 3นะ ป้ายแดงรถปี 2022 วิ่งหมื่นโลเองหมื่นโลนะ BSI เหลือขี่ไปยาวๆ รายละเอียดก็มีลงไว้นะครับ หรือว่าต้องการสอบถามอะไรก็ทักมาได้ เดี๋ยวผมจะไล่ในคลิปเนี่ยจะไล่ไปในแต่ละคัน ถ้าชอบตรงไหนก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ เข้าไปใน inbox ของ AB Premium Motor ได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รถปี 2022 ราคาย่อมเยาเลยเอาไป 4,799,000 บาท หรือชอบตรงไหนก็ลองพูดคุยกันได้ ง่ายๆ สบายๆ ปีนี้ปีมังกร ผมอยากแจกแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยได้คุ้มค่านะครับ หรือว่าปีที่แล้วที่ติดตามกันมาแล้วยังไม่ได้ซื้อวันนี้คุ้มมากนะครับมาดูคันต่อไปเป็น GLE 500e วิ่งได้ 2 ระบบ เป็นระบบปลั๊กอินด้วย ระบบน้ำมันด้วย รุ่นนี้ก็ประหยัดมากๆ เป็นรถที่ไซส์ใหญ่นะครับ GLE เนี่ยเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนั่งสบายเป็น SUV นะครับ คุ้มค่าแล้วตอนนี้ราคาถูกมากด้วย รถคันนี้ปี
1499
1499 ปีอะไรนะ
ปี 17.18
ปี 2017 จบ 2018 รถสูตรเบนซ์ไทยแลนด์เนี่ย ไมล์ก็ประมาณแสนกว่าโล ก็ถือว่าคุ้มค่าสีเทาก็ เป็นสีที่ดูภูมิฐานมาตรฐานนะ เอาไปใช้ก็คุ้มมากๆนะครับ รายละเอียดก็ทักได้เหมือนเดิมว่าคันต่อไปเป็น ปอร์เช่ซุปเปอร์คาร์นะซุปเปอร์คาร์ ปอร์เช่คาเยนนะครับ รถคันนี้เนี่ย เรา ขายถูกมากตอนนี้เนี่ยปอร์เช่ราคาค่อนข้างจะตกนะครับ ราคาค่อนข้างจะตกแล้วก็ต่ำมาก เนี่ยออกห้างมาสมัยนั้นตอนนั้นก็ รถไม่ได้เก่ามากนะปี 2015 สมัยนั้นออกห้าง config option แบบนี้นะ มีเลข 8 แน่นอน ตอนนี้ หายไปแบบ 70% เลย รถปี 2015 มือเดียวนะ ประวัติ service ครบครบ ระบบไฟ ระบบไฮบริด ระบบแบตเตอรี่ ตรวจสอบแล้วมีใบหมดนะ อยู่ที่อู่ช่างเจี๊ยบนะครับ C4 ไปดูได้เลยคันนี้ทำทุกอย่างมันหมดแล้ว เอาไปใช้อย่างเดียวแล้วก็มั่นใจได้เลย แล้วก็ระบบไฟเราเช็คอยู่ตลอด ตอนนี้ราคาถูกมากอยู่เท่าไหร่นะ
2,599,000 ครับ
2,590,000 บาท ถ้าชอบลองคุยกันได้นะ ต่อมาราคาสมเหตุสมผล ผมไม่ขาดทุนมาก ผมขายให้ บอกเลยตอนนี้ก็ทุกอย่างในเต็นท์เนี่ยเราก็ปรับให้เป็นราคาที่สมดุลกับตลาด ขาดทุนบาดเจ็บไม่เป็นไรให้ FC ได้เพื่อนๆนะ ได้เอาของดีไปใช้แล้วกันบอกงี้ ของที่ รถที่ AB Premium Motor นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะลดราคามาเนี่ย เราไม่ได้ตัดเงื่อนไขออกต่างๆเนี่ยเรายังดูแลให้อยู่เอามาดูคันต่อไปเป็น X3 ดีเซลนี่ก็มือเดียวเหมือนกัน X3 ดีเซลตอนนี้ราคาเนี่ยลงมาต่ำมากปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วรถรุ่นนี้ขายดีมากๆ ประมาณกลางปีประมาณเดือน 6 เดือน 7เนี่ยผมยังขายอยู่1.4 ล้านเลยนะ มาปีนี้ปีมังกรทองเนี่ยผมให้ถูกๆเลย ผมให้แบบ1,199,000 บาท
99,000 ปี 17.18
นี่1,100,000เท่าไหร่นะใหม่อีกที
99,000 บาท
นี่เป็นไง บอกแล้วปีที่แล้วราคาลงไปประมาณเกือบ400,000คุ้มมากซื้อปีมังกรทองไม่ซื้อปีนี้จะซื้อปีไหนทักมาเลยอ่ะคันต่อไปอันนี้เพิ่งเข้ามาเลย GLC เนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีอยู่ตลอดเวลานี้เพิ่งเข้ามานี่ใหม่ ๆ เลย คันนี้นะปี 2018 รถมือเดียว ปี 19 ด้วยจด 19 ด้วยอ่ะปีจด 19 ด้วยนะ สภาพนี้ รถมือเดียวแล้วก็ service ถึงด้วย ราคาพิเศษเอาไปเท่าไหร่ดีให้ไปเลย
1459 ครับ
1,459,000 บาทนะ ถูก คุ้มนะ ชอบรายละเอียดอะไรต่างๆ อย่างที่บอกนะครับ ทักมาได้เลยใน inbox AB Premium Motor คันต่อไป ปรับแบบเจ็บๆ จุกๆ นะ อย่างที่บอกราคารถมันลงไว ผมก็ปรับตามตลาดนั่นแหละนะครับ คันนี้ปี 18 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 520 นะโฉมใหม่ ชุดแต่งอลังการแบบนี้นะครับ คุ้มได้เบรกได้ล้อไม่ถอดอะไรออก ชุดแต่งอย่างเดียวเบรกอย่างเดียวก็500,000แล้วอะ แล้วเหมือนกับได้ฟรีอ่ะคือพี่ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วอ่ะนะ คันนี้เอาไปพร้อมอย่างนี้เลยเบรกล้อชุดแต่ง ราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดเอาไป 1,499,000 บาทเลย จ้าบเลยราคา คุ้มเลย 1,499,000 บาทนะ คันต่อไปเป็น CLS นะ CLS รุ่นโฉมนี้หายากโฉม Minor Change เนี่ยผมบอกเลยรุ่นเนี้ย คือมันหายากแล้วก็ในท้องตลาดมีน้อย ราคาที่อื่นผมกล้าพูดเลยนะที่อื่นขาย17กว่าหมด17กว่า16กว่า17กว่าที่เป็นถ้าเป็นตัว AMG นี่ผมปรับให้ปรับราคาตามตลาดนะผมปรับราคาตามตลาดเอาไป 1,599,000 บาท ว้าวว้าวแน่ๆ 1,599,000 บาทฟังไม่ผิดครับคันนี้ไล่กันไปต่อ C180 นะครับโฉม W 205 รุ่นนี้หายากเหมือนกันเบนซินล้วนแล้วก็ ที่สำคัญคือไมล์น้อยคันนี้ไมล์ 60,000 กว่าโล รถมือเดียวสภาพแบบ ไม่ต้องพูดถึงอะ ก็คือปรับแล้วก็ปรับเป็นราคาที่ปัจจุบันแล้วจริงๆนะต้องขอความกรุณาของลูกค้านะครับอย่าต่อทิ้งต่อขว้างนะผมปรับออกมาแล้วจริงๆไม่โกหกคันนี้ถูกที่สุด อาจจะไม่แบบราคาแบบเตี้ยจนแบบน่าเกลียดนะแต่ว่าผม คันนี้ผมการันตีในเรื่องของสภาพจริงๆเลขไมล์เขาน้อยแล้วก็ service ถึงคันนี้ราคาใหม่เลยเป็นราคาใหม่ๆว้าวๆเอาไป 800,000 เท่าไหร่
29,000 บาท
ถูกมาก 829,000 บาทราคาว้าวๆแล้วก็ถ้าชอบเป็นแบบ คูเป้ก็มี ปีใกล้เคียงกันปี 2014 คันนี้ก็ รถบ้านๆเลยเพิ่ง service มาเลขไมล์ 90,000 กว่ากิโลปีอะไรนะคันนี้ปี 14
เป็นปี 13.14 ครับ
13.14 ปีสุดท้ายตัวสุดท้ายนะเขาเป็นเครื่องยนต์แบบ 1.6 แล้วเครื่องยนต์ปีสุดท้าย 90,000 โล รถมือเดียวเอาไปราคาว้าวๆไม่ต้องต่อแล้วให้ไปเท่าไหร่ดี
799,000 บาท
ว้าวแน่นอนที่อื่นเนี่ยเครื่องยนต์ 1.8 เขาขายกัน 800,000 กว่านะนี่ไปเช็คได้นะผมไม่ได้แบบจะไปบัฟที่อื่นหรือว่ารถแบบเอาพูดว่าที่ผมดีกว่าไม่ใช่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมปรับราคาให้มันสมดุลกับตลาดเพื่อเวลาที่คนลูกค้าเนี่ยไปเทียบกับรถไฟฟ้าก็ดีไปเทียบกับรถรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็ดี ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่พี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมดูอยู่ว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับเอาไป 799,000 บาทกับสภาพนี้ใครหาอยู่คันนี้ต้องเป็นหนึ่งในตัวเลือกของพี่ๆเลยผมบอกเลยมาดูคันต่อไป SLK นี่ก็เป็นรถที่ ไม่ตกยุค ผมใช้คำว่าไม่ตกยุคแล้วกันนะคันนี้เป็น 172 สภาพสุดๆสวยสุดๆเลขไมล์น่าจะ 50,000 กว่าโลมั้งถ้าจำไม่ผิด
ครับประมาณ
คันนี้ไมล์น้อยคันนี้ไมล์น้อยมากดูรายละเอียดไมล์เท่าไหร่
มาอยู่ที่ 54,000
54,000 เห็นป่ะไมล์ 54,000 แล้วเป็นรถมือเดียวสภาพนี้ได้ล้ออะไรแต่งมาเรียบร้อยราคาเท่าไหร่ให้ไปเลยลูกค้าพิเศษ ถูกๆ เอาเป็น 1,299,000 บาท ราคาว้าวแน่นอนครับคุณพี่คุณเพื่อนคุณลูกค้านะครับ 1,299,000 บาท ปี 2013 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายของ172 แล้วเขาก็จะไปเปลี่ยนเป็นเกียร์เล็ก คันนี้เอาไปนะ คุ้มว้าวแน่นอนมาดูถูกลงไปหน่อย เปิดประทุนแบบไม่ถึงล้าน เปิดประทุนแบบไม่ถึงล้านก็เนี่ย 171 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ราคาก็ไม่ตกนะครับ แล้วก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลไม่แพง คือพูดง่ายๆปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วตอนต้นปีนะ เอาเทียบว่าเดือนมกราของปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไปดู รุ่นนี้เรายังขายประมาณล้านต้นๆอยู่ วันนี้ลงมาก็ถือว่าลงมาไม่เยอะขนาดสภาพเศรษฐกิจที่มันถดถอย หรือว่าสภาวะรถมือสองราคาตก วันนี้ก็ยังอยู่ 899,000 บาท สภาพนี้ปีนี้ตัวสุดท้ายปี 2010 ใช่ไหม
ปี19ครับตอนนี้
คันนี้ไม่ใช่ คันนี้ปีอะไร
ปี09ปี 09 ปี 09
ปี 09 โอเค ปี 09 เนาะโอเค ปี 09 นะ แล้วก็สภาพแบบนี้ service ถึงแบบนี้ สีดำเดิมๆด้วย 899,000 บาท คุ้มมายังมีอีกเยอะเลยไป วันนี้ผมให้ดูสักครึ่งหนึ่งของสต็อกแล้วกันนะครับ ให้ดูครึ่งหนึ่งของสต็อก อันเนี้ยเนี่ยรถที่ผมเรียงแถวเอาไว้เนี่ย เป็น generation เดียวกันนะครับ เป็น generation เดียวกัน ผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน เขาเรียกว่าในโฉมปีประมาณปี 2014 ปี 2015 อะไรจะแนวๆนี้แล้วก็ทำราคานะครับ ก็บางทีแฟนเพจนะครับ หรือว่าเพื่อนๆ ที่ดูอยู่อยากได้เบนซ์แบบราคาไม่ถึงล้านย่อมเยาไม่ต้องซ่อมเยอะมาก ก็พวกนี้ตอบโจทย์นะ เอามาดูโฉมนี้ก็ขายดี ขายดีจริง ๆ E 300คันนี้เนี่ย E 300 Blue Tech Hybrid เป็นโฉม AMG คันนี้ปีอะไรครับน้องแบงค์
ปี14ครับผม
ปี 2014 นะครับ ปี 2014 ราคาเนี่ยผมบอกเลยตอนออกห้างนะ 4 ล้านกว่า ออปชั่นมันเยอะ เนี่ยคันนี้นะ ได้เครื่องเสียง Burmester ได้เบาะหนัง ได้เบาะ memory ได้หลังคา panoramic ได้ครบ AMG แต่งสวยๆราคาตอนนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้เหลืออยู่ 789,000 บาทครับผม
ถูกไหมล่ะ ก็บอกแล้วว่าถูกจริงๆอ่ะถ้าบอกว่ายังไม่ว้าวพอผมมีแบบถูกกว่านั้นอีก เป็น E 300 Blue Tech Hybrid เหมือนกัน คันนี้เนี่ยรถข้าราชการเก่าปี 2015 ใช่ไหมอ้น
2015.16 ครับ
2015.16 ด้วย 2015.16 แล้วเป็นรถข้าราชการเก่าผมเป็นคนเทรดเข้ามาเองนะครับ คันนี้เนี่ยถูกมากราคาเท่าไหร่ว่าไปเลย
699,000 บาท
ถูกพอหรือยังล่ะ 699,000 บาท สมัยออกห้างตอนนู้นก็3 ล้าน 8นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้เหลือแค่นี้พูดง่ายๆจากหลักล้านเนี่ยตัดออกไปเลย ตอนนี้เหลือหลักแสนแล้ว แล้วก็ซ่อมไม่แพงด้วย ที่เหลือเราให้ warranty ด้วยอีก1 ปีนะ ขั้นต่ำนะ หรือ warranty สูงสุดที่ AB Premium Motor ก็ให้ไปถึง 2 ปีหรือ 75,000 กิโลเลยมาดูคันต่อไป เครื่องยนต์ดีเซล ได้เบนซ์ ได้ประหยัดน้ำมันและที่สำคัญราคาเบา ราคาเนี่ยนะผมบอกเลยว่าไปเทียบกับรถญี่ปุ่นน่าจะราคาพอๆกันเลยปีคันนี้น่าจะปี 2013
ปี 12.13 ครับผม
ปี 2012.2013 นะข้อมูลที่ให้ไปนะครับคันนี้นะครับปี 2012.2013 รถมือเดียวป้ายแดงนะสภาพแบบนี้เลขไมล์เท่านี้ราคาเท่าไหร่ว่าไปเลย
499,000 บาทครับ
ว้าวไหมล่ะผมบอกแล้วว่าปีนี้ใครที่มองหารถยนต์มือสองเนี่ย คุ้มมากแต่ก่อนเนี่ยผมบอกเลยนะรุ่นนี้เนี่ยปีแล้วต้นปีถ้าเทียบกันมกรากับมกรานะรุ่นนี้ตอนนั้นยังอยู่ 700,000 ปลายๆอยู่เลย799เนี่ยผมตั้งขายสบายๆเลย ปีเดียวเป็นไงหายไป 300,000 กว่าบาทแต่ปีหน้าอาจจะไม่ลงต่ำไปกว่านี้แล้วนะเพราะผมบอกว่าตอนนี้มันคือพูดง่ายๆคือรถมันตก แต่รถมือสองเนี่ยยังไงมันก็จะดีดกลับมาอยู่แล้วเหมือนตอนโควิดเป็นไงโควิดเนี่ยรถแพง นะพอมาตอนนี้มันเหมือนว่า มันขึ้นไปสูงแล้วมันก็ตกมันเป็นเรื่องปกติแล้วตอนนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับไม่ต้องไปคิดแล้วเพราะตอนนี้มันต่ำจนมันต่ำมากอะใช้คำว่ามันต่ำมาก 499,000 บาทคุ้มจริง ถ้าคิดว่ามันยังแรงไปใช่ไหม ผมเอาสีขาวมาให้ ปีก็ปี 2011 แล้วเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันด้วย ผมเอามาให้นะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้รถคันนี้เป็นปีเท่าไหร่เนี่ย
2010.2011 ครับ
เห็นไหมรถ 2010.2011 ราคาแบบไม่ต้องมาต่อกัน ไม่ต้องบอกไม่ต้องยืดยาวสาวความยืดเอาไปเลยถูกๆเท่าไหร่
399,000 บาท
วันนี้นะผมบอกให้ซื้อ Toyota Vios เนี่ยนะปี 2015 ราคาเท่ากัน พี่ขี่เบนซ์ มันดีกว่ากันเยอะเนี่ยได้สีขาวด้วยได้อะไรด้วยอ่ะติดลมเดี๋ยวผมพาไปดู รถยุโรปอีกสักหน่อยแล้วกันด้านในยังมีอยู่อีก 3-4 คันเดี๋ยวผม พาไปดูคันนี้ดีกว่า พาไปดู นี่ดีกว่า X6 X6 คันนี้เนี่ยปี 2013 สีขาวเนี่ย X6 เนี่ยคันนี้เนี่ย เพิ่งเอามาเพิ่งได้มานะ แล้วก็ X6 ดีเซลเนี่ยโฉมเนี้ยเป็นโฉมที่เขาเรียกว่าหายากแล้วตอนนี้ ผมก็กล้าพูดว่าผมน่าจะเป็นราคาต้นๆของตลาดแล้ว แล้วก็สภาพเนี่ยแบบนี้นะครับ service แบบนี้ บอกเลยว่าคุ้มมากอันนี้ก็เป็นรถ ข้าราชการนะครับจากต่างจังหวัดนะฮะคันนี้ดูแลถึง ผมบอกเลยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับที่มีความนับถือกันนะครับคันนี้เอามาให้ผมขายนะฮะคันนี้ก็เครื่องยนต์ดีเซล รถศูนย์นะ ถูกตอนป้ายแดงนี่ออกมาก็6 ล้าน นะตอนนี้ถูกๆเลยปี 2013 เครื่องยนต์ดีเซลให้ไปเท่าไหร่
1,199,000 บาทครับ
ถูกไหมล่ะฟังแล้วเป็นไงน่าโอนนะถ้าใครดูอยู่ผมบอกเลยอันนี้ถ้าอยากได้รายละเอียดอะไรต่างๆจะโทรก็โทรมาได้ จะไลน์ก็ไลน์มาได้ต้องการรายละเอียดแบบเจาะลึกก็จัดมาในคลิปเรามีลงให้เรียบร้อย 1,199,000 บาทฟังไม่ผิดถูกมากๆเลยเอาอีกสักหน่อยหนึ่งอ่ะ เป็น GLA ตัวนี้เป็น GLA 200 นะราคา GLA 200 ปี 2016 ปี 14.16 ใช่ไหมคันนี้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ปี 14.16 ได้สีขาว ถ้า สาวๆหรือน้องๆดูอยู่คันนี้เหมาะมาก หัดขับใหม่ๆก็ไม่ต้องไปกลัวชนอะไรมากแล้วก็อยากได้รูปลักษณ์ดีๆก็เบนซ์คันนี้ตอบโจทย์ราคาโปรโมชั่นอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 869,000 บาทครับ
869,000 บาทได้ขี่เบนซ์ ได้สีขาว คุ้ม นะไม่ต้องคิดมากราคาแบบนี้คือมันถูกจริงๆผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับตลาดราคาเดียวกันเนี่ย ศักดิ์ศรีไม่เหมือนกันนะยังไงศักดิ์ศรีคันนี้มันมากว่าอยู่แล้วคุณขับรถยุโรปยังไงภาพลักษณ์คุณมาก่อน ภาพความสำเร็จมันเฉิดฉาย ชัดเจนว่าเวลาคุณจะไปปิดดีลคุณเป็นเซลล์คุณเป็นผู้จัดการ หรือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจต่างๆที่อยากจะตอบโจทย์สร้าง ภาพความสำเร็จก็ไม่แรงราคา 800,000 กว่าบาทคุณปิดดีลได้แน่นอนเวลาคุณไปพบลูกค้านะ อ่ะเอาอีกคันนึงเอาอีกสัก2คันแล้วกันมีจริงๆมีคันนู้นที่ยังไม่ได้นำเสนอแต่เดี๋ยวเสนอคันนี้อีกคันหนึ่งปีใหม่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น GLA รุ่น 250 ตัวท็อปสีบรอนซ์นะตัวนี้ล้อ change แล้วอะไร change แล้วนะครับราคาผมบอกได้เลยว่าเป็นราคาต้นๆของตลาด ถูกไม่แพงอ่ะดูรถกันหน่อยเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมบังกล้องหน่อยใช่ไหม ราคาถูกไม่แพงได้กระจังหน้าใหม่ได้ล้อใหม่ minor change แล้ว มือเดียวด้วยราคาโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับคุณแบงค์ว่าไปเลย
ตอนนี้ครับ 999,000 บาทครับผม
ถูกไหมไม่ถึงล้าน สร้างภาพความสำเร็จนะปิดดีลการขายใหญ่ๆคุณขี่รถตัวนี้ไปความน่าเชื่อถือคุณสูง คุณเป็นเซลล์ขายบ้านคุณเป็นนายหน้า ขายที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยรถพวกนี้มันตอบโจทย์สร้างภาพลักษณ์คุณคือคนสำเร็จได้ใช่ไหมราคาแค่นี้เองล้านหนึ่งกับความสำเร็จกับสิ่งที่คุณได้นะก็ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าไม่ต้องคิดมากครับเวลาที่ลูกค้านะครับเพื่อนๆ ต้องการที่จะซื้อรถ เบนซ์สักคันก็ตอบโจทย์อ่ะมาดูรถคันนี้ข้าราชการชอบนะคุณครูอาจารย์คณบดีนะครับที่เงินเดือนไม่ได้สูงมากได้ค่าวิจัยอะไรต่างๆนะครับ ชอบมากตัวนี้ 525D เครื่องยนต์ดีเซล คันนี้รถมือเดียวนะ เจ้าของโรงงานเก่า สภาพผมไม่ต้องพูดถึงสวยงามนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ราคาโปรโมชั่นปรับลงมานะครับ ให้เข้ากับปีมังกรทองให้เท่าไหร่ให้ลูกค้าเท่าไหร่ว่าไปเลย
799,000 บาทครับผม
799,000 บาท ราคานี่ เบามากคุ้มมากได้ M Sport แท้ด้วยนะ ได้หลังคาสลูปด้วยนะ ไอ้คันนึงอีกคัน GLC ดีกว่า GLC คันนี้แอบจอดไว้เซลล์เขากลัวคนเห็นหน้าร้าน อันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาที่เขาเอามาแอบไว้ข้างหลังเพราะว่าเขาแย่งกันขายต้องบอกตรงโดยปกติรถสเปคนี้ไม่ได้เอาออกไปโชว์อะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเซลล์ก็จะเก็บไว้ให้ลูกค้าเก่า นะครับ คันนี้ก็เป็นปี 19 ปี 2019 รถสูตรเบนซ์ไทยแลนด์เครื่อง 2.2 แล้วเป็นเครื่องตัวใหม่ก็ล้อใหม่จะสังเกตเห็นได้ว่าล้อเขาจะเป็นลายใหม่นะครับ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับ มือเดียวไมล์แสนต้นๆนะสายไมล์แสนต้นๆราคาเปิดแบบราคาแรกๆเลยเอาไปเท่าไหร่ครับคุณแบงค์
1,699,000 บาทครับผม
เห็นไหมว้าวไหมล่ะ 169,000 160 6 1,699,000 บาท วันนี้พูดตัวเลขกันเบอร์ใช่ป่ะเพราะว่าบางทีมันผมมองเนี่ยผมยังคิดว่าล้านปลายเลย นี่ผมต้องเอาคนมาช่วยบอกราคาเพราะว่าราคามันถูกมันจำไม่ได้เพราะโดยปกติมันจะมี sense ราคาอยู่แล้วไงเฮ้ยตัวนี้มันต้องล้านปลายแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงมันอยู่ล้านกลางๆเอง1,699,000 บาท ถูกมากนะผมบอกได้เลย อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสต็อกนะครับ ผมยังมีอีกที่หนึ่งถ้าต้องการรถตัวไหนรถยุโรปรถญี่ปุ่นก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ยังเก็บอยู่ Honda Accord Honda Toyota Camry นะครับ แล้วก็ CLA ก็ยังมี CLA มีอยู่นะครับ ตอนนี้มี CLA มี GLA ราคาย่อมเยาก็ยังมีนะครับ ทักมาก่อน CLA ลูกค้าถามหาเยอะแต่ว่ายังไม่ได้ออกสื่อ CLA มีคันหนึ่งเป็นปี 17 250 สีขาวนะครับ ก็ราคาเบาๆ ผมบอกเลยถ้าเปิดมาก็เบาๆ ที่ผมพูดไปแต่ไม่ได้ให้ดูของเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆ หรือว่า FC ที่ดูผมอยู่วันนี้ได้กด Subscribe และกดติดตามก่อนทั้งทางช่องทางเพจ Facebook AB Premium Motor แล้วก็ช่องทาง YouTube ที่กำลังดูกันอยู่ตอนนี้ แล้วก็ TikTok จะเป็นคลิปสั้น คลิป Reel นะครับ Reel ก็จะเป็นคลิปสั้น อยากดูแบบสั้นแบบยาวเราก็ตอบโจทย์ได้ อันนี้คุณภาพที่ดูกันอยู่นะครับ เป็นระบบ Full HD เลยนะครับ ก็ ชัดมากๆนะครับ รถแต่ละคันเนี่ยสวยงามมากๆ ที่ AB Premium Motor นะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 095 03 ตัว 54 ตัวจำง่ายมากนะครับ location ที่นี่นะครับ คุณลูกค้าถามบ่อย ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มานะครับ ถ้าอยากดูวิดีโอคอลนะครับซื้อผ่านออนไลน์ ผมเชื่อว่าคนดูผมอยู่ทั่วประเทศไทยเลยจะมี เพราะว่าลูกค้าผมนะครับมาจากทั่วสารทิศเลยนะครับ เหนือใต้ออกตก ดูคลิปอยู่ หรือว่าอยากจะดูวิดีโอคอลหรือว่าอยากจะดูมุมไหนเป็นพิเศษเนี่ย เทคโนโลยีมันช่วยเราได้ทุกวันนี้นะครับ ให้ฝ่ายขายเนี่ยถ่ายให้ดูได้นะครับ อยากดูวิดีโอตรงไหนนะครับก็ทักมาเลยว่าน้องครับช่วยถ่ายวิดีโอตรงนี้ให้ดูหน่อย เรามีบริการมาให้ดูเลย อยากดูภายในอยากดูเบาะตรงไหนก็ทักมาเลยครับ เพราะว่าซื้อผ่านออนไลน์นะครับ มั่นใจได้นะครับว่าคุณได้รถตรงปกแน่นอนนะครับ เพราะว่าที่ AB Premium Motor นะครับของเราเนี่ยเราส่งรถทั่วประเทศไปมากกว่า 1,000 คันแล้วนะครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ